เมนเนบัวชกอกตอเค็อตมามาต่อกันอีกรอบม<า>หมอดท้ายบ่บ้เอ้ย นั่งเวิร์ดอยู่ป่ะคำกูได้แล้วเนาะใส่ไปตองกล้วยให้ยังนะันยไมอ๋อจ้าจ้าพี่น้องเหรเนาะทักทายกับสบายดีสบายดีแต่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ดกุสูดุกคนพี่น้องเหรอเนาะก็ยินดีต้อนรหาข่าวสูดซองของอวัวเงาผ่านปไปอีกรอบหนึ่งพี่นอ้องนเนาะ มาพกมาพกกับพญ่ช se ่วงแรงๆที่้รงเห็น้อาค่องคำใกล้ซีมือแต่ละเนาะครับเอ้ กะอ่าหนาเรเนซาน้องเนาะแก้วดองเพิ่นมาพ่อกันเนาะอ่น้ำกันพี่น้องเอ้ยมาห่วมยินดีน้ำทางเฮื่อนนองไซเด้อพี่น้องกันเนาะมื้ออื่นตอน6:00นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าะสำหรับคลิปนี้กับบรรยากาศพี่น้องกับน้ำกันพี่น้องกัยเนาะคักๆๆกเดี๋ยวขึ้นไปฮะอันเพิ่นก่อน ต้องเหรน,น,นี่ก็จิเป็นมองแล้ิกางเต้นกลางเต้นเบินเนาะเอ๋ยันแก้มจะมารีกรงต่อประการนี้เลยเรียวแต่อ๋อเฮ้บน้าอะไรใจเนี้ยจ้วัสดีัสดี nong nong sai gặp phía ai đây nó này nó nong sai anh nỉ phía ai nó nong sai gặp phía ai chắc hiện đang mở một thùng lông để xúi bao lông để xúi đào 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 đây này ลูกควยมาฮะเนาะจะอ้อยนอควยนอ้อยนี่คูนอบคุนไปคูณไปย่อนั่นละแล้วต้านมันใการคูณการย่อเขายอเลนก็หูเ่ยจกเท่าอะไรเป็อยไม่ได้หูบ่จักใบ่อบอก้า ใบย่อ <Universe> ูนนลูกสามสี่คนเนี่ยจักไปย่ออยู่บ่ะนี่ยบอกันเห็นเชือหนะเด็กอมีอยู่นไ้พอตู้หูว่าไปย่อไม่หูเลยพูนก่ได้ไปย่อไปพูนเ้าเงินไปไปยาวเนี่ยมาบอกเับเอาด้วมาจ็บคออยู่บอกรับมาพูนให้ลุงพูน อะไเลยเนาะไวย่อกับฮาสซีบ้านี่แหละก็เนาะอยู่ทางสิปนมันบุ่กหินแล้วกุ้ย่อนี่ยีอยู่คีเพื่อนเขานี่อยู่กุ้ย้อนี่เออนี่ในสะพานแต่มันบูงามบ่ะบูงามอยู่ใบย่อแต่ใบใบคูนนี่บุกใบตาเอาใบคูนนี่มันเยี่ยมมันมันก็ทำให้ปุกใหม่เออแต่มันมีว่าบุญคงบัจักกุ้ย่อพี่น้องเลยแต่มันมีมาบูอะไรเฮาบัวเคยมาวาแต่บัวบุญคงเลยแต่พุดดูยังบัจักกุ้ย่อบะ มันบก็บ่จักอีเันมอิ้นบ่คือกันบ่จักบ่คือก็เฮ็ดมันจัไมไดบ่ไมันกออกเขียวเขียวเขียวน่บ่ยาวกบ่ได้ยาวเกินไปเบิ่งๆเียรูปเบิ่งโดยกนาู่้จักอยู่แล้วอา่แล้ว เน่ม right? ันมันจะมีแบบเบิ่งเด้อเบอร์เสับก็ได้เห่นองเงี้ยนะต้นคูนต้นยอมีต้องมีแต่หบโเปเบิรเกันเนอเงเนาะทั้งเธอทั้งทางเจ้าเอิ้นกกันก็มีเนาะโดยจะวาูโ u โอยสไลด์ต่ทีจะไปคูนไปย่อไปคูนจะห้องอยู่แล้วไปคูนไปย่อเนี่ย

Uh. Lạc hôn, lại cho mình hôn, lạc hôn, lạc hôn, là hôn, lạc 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 hôn, này hôn, lạc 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 hôn, lạnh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  hôn, หมาไม่กินอะไรกันเนาะบมมีแต่บมี่เห็ินมีนินาบ้ปลูรนะแต่เราไ่ได้ใช่มันนะนะอืออืมจ้าจ้แต่ว่าชุดยไลคนล่าเราเอเคยใช่แน่นอ๋อใช่ใชอยู่บ้านเราก็ใช่เนาะได้ๆๆหนึ่งข้านึ่งน้ำแล้วหรือเปล่าน้องยยังไม่แล้วเนาะ พวกซีนพวกไข่ได้ใส่อันบื่อื่นบ้ว่าบนภูมิไปชื้อมื่อื่นเลยนะตอนนี้เราเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นโทรมาฮะนะไกไกาได้สไคือะงไงไมีงไงไไงไงไไกไมไง่งไงไง่งไ่ไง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 ไ่ไงไงไงนนะเไงไไกไไงไไงไไไ พอจำทีมเมยัง่กจแล้วโต้ทำโต้โต้โต้ไปโต้ก็ไม่ได้ไปนอนกินอือืมอืมจำตัวที่สองจเป่จ๊ะเนาะพอเรามาทำให้เพิ่นให้หน้าบ่าวผูกเป็นทูเนาะแล้วมานอนอที่บ่เหมือนนี่ นอนเพื adalah, ่อนหม่ได้บ่มาแล้วนอนอนเก่าแล้วมาขมาคุลลูกหลานเนาะพี่นองเลยคบคุณใช้กบนอนใชก็เมื่อพุณใเตะเียเยอะปะเบ้อ้ยใชรนหินะมืออือนนี่แหละเห็ังินเนาะมาเด้อทันใครใคร้องเนาะเห็นแต่บททันนยนะ

น้ำของเรามีน,น้ำแข็งน้ำกินบ่น้ำกิน่็ทั้งโมตูนบ่ถือไหมถือมาน่ากินพี่น้องไหมน้ำแพ็คเะนะคนี่ยเนาะคน,คนะนก้าวประมาณจะคนบ่บุญคงเจ้าไปหาเลยคู่กันประมาณแปดสิบเก้าสิบนี่นะโอ้โบนบถูกคนลอยๆแล้วควน,น,น,นเจ็ดแปดสิบพี่น้องลายพี่น้องลายเนาะตู่เจ้าเนาะมีลูกไลยบ่เจ้า เคยก็ลายเคยก็ลายลานี่จะคนนะลูกเจ้าน่ะลูกเจ็คนเจ้าลูกหล่าโบผู้น้อยอบ่นี่นะบนันลูกังลาลี่พี่น้องเขาเด้ลงชาวตอเราเอาครัวอ๋อแต่บายูนั้นโพนั้นเมี่ยงโพนี่เมี่ยงเป็นเจ้าโบกายหันกับออกเพื่อนตางมด เออว่าเพิ่นได้แล้วมันามเฮาบ่มีเฮาก็เอาอันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่แหละเออตาจพี่น้องเนาะแบบนี้จ้ะว่าแล้วเเือนทาน่ได้ทํากินนอนเฮ็ดให้โยเบสิออกากับพ่อแม่แม่จบไขได้ป่วยเฮาไปเบิ่งนะแม่บ่ได้ออกคืออกทาเนาะก็อยู่กับพ่อกับแม่เก่าพี่น้องกเนาะ อยู่นอนตังเรือนแรงยังใเลยนาการ้าง้นกันมีแบบว่ามีอาหารการกินียังกัย่อให้เพอน่หละจะจะถือว่าเรียบร้อยเนาะเครื่องของโต๊เต็มเป็นสีมาจิงมุงอย่าบอเนงเราเราไม่ชอบเราไม่ชอบอย่าง่ห้า โดยโดยโดยนะรุ่นนะครับผสมบางรุ่นกันโดยดองเอ่อกเสือเขาบ่อเอ่อเสือเขาบ่เอาไม้เขาดีกว่าเออด้วยเออด้วยดื่อวานนี่พี่น้องเลยเออมันเป็นยาอันนี้พี่ไอ้กับนาบ้าวพี่น้องเลยเนาะอันนั้นซีเมนดองบ่ดองกับดองเลยเนาะ

ย si uh, ุ่เข่าปะลูกเอ้ยสบายดีลูกละยังไงยังไม่ได้ห้บอกเป็ี่ยนได้ลูกมาบ้านเพิ uh, ่์นบ้างตอนนี้ฮะมาบ้านมาบ้านเพิ่นกับคื่บ้านเพิ่นกับบ้านอันออกด้วี่ลูกอันมาบ้านเพิ่น ยู่บ้านตัวกับอยู่บ้านเจ้าเป็นไี่แหวอยู่พี่สบายอ่ยูพุ่นบบสบายบออยู่พุ่น<ะ>พันธ์เจ้าเห็นไหมคือบบสบายไปหาเราไหมนะไปหาเราไหมใส่ข้อมือนะบอเราไปหา่อน่ได้อ,อันได้ม้วนกูกันพี่ <laughs> เฮ้ยยูพี่ม้วนกูบออยู่พุ่นม,<ล>มีมูบอไมีมีกันบอ ใน,ในไล่แล้วบอดุดกินเครื่อนบิอนอะไรบอบใส่สีขาวกใกล้ที่เนาะสอขาวแ้ะก็ใส่นี่อ่ะ่น้องเลย จอจ่าอยู่จอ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 กินน่ะจอกินน่ะหรอวะเจ่ฟังเข้าใจบอจ้าข้าใจเราบอว่ากินดิ้ามบกินอจอกินนนี่คำามกินอจอกินนนี่หรอวะจ้าบกินหมาจกินเด้นนั่นแหละนั่นแหละอยู่บ้านเจ้ามีวัตถุแบบนี้มีงานแบบนี้บอหมีกันบอ นี่วันจะซองกับมี่คือกันนอนอย่งเนาะไปลาบาไปเพิ่งคนหนึ่งข่าวหน่มไปเพื่อนกระตัมนอนอย่างเนาะซุกอยู่บ่แม่ซุกบ่อซุกแล้ว มันอยากใหม่เนาะสุแกลสแล้วร้อ,รอยอสุกแล้วร้อ,รอยคือบาที่ละบาทลอยนี่คือหล่าลยเนอะยกขึ้นยกเลยนะเเเเอ,อตมตะเบิรตะเบินเติมมักไงอย่อางเ,าเ,าเ,าเางี้ยเราเป็นถาดไง มีแต่พายยิ่งจะรองกรนมาพายไส้ได้สะภายไส้เห็ดยังหมื่นนี่โอ้ลัดซอยสิ้นมาช่นะเนาะซอยสินซอยไข่เนาะซอยปลาให้ยูเห็ดกินป่ะวพายยิ่งหนึ่งข่าวหนึ่งงานเนาะเมียนบ่เลยเมียนเนาะ ไ่ไนี่ซอยสิ้นซอยไข่พี่รองไงเนาะอ่านตคนเล่นนะครับจะกินข่าวอะไรมากินแล้วบอเป้าคอยพี่องเ่คอยคือบ่แหง่คอยคือหน้าสาวเนาะหน้าสาวเนาะเราเป็นคนบก่คอยย เอาเขียนอไรเนาะถ้า้าเงนซานไหมบรรยากาศเอ่อ่หมายรคุว่าอะไรเจ็บลยเจ็บเลยเนาะเลยเออ นรอนรใส่ก um, okay, um, okay. so no. uh, really ันใส่กันใส่กันพูดหนึ่งแต่มืนี้เลยพี่้องเนาะพูดพู้อนึ่งด้ำนะเนาะมาดูมาโอเคละเฮ้า่นมาดู่เฮ้เล่น่เบิงอะ เดี๋ยวอันเจ้าประเทศเดี๋ยวนี้เนาะประเทศใดๆชาวบ้านเจ้าต่างกันต่างเว้ยเนาะคนกันยังต่างกันได้ภาษากันต่างเนาะแม่นแม่นแม่ใหญ่คือเจ้านี่ไปหนึ่งข่าวหนุ่มน้ามันเพิ่นมาได้เลยเนาะมาจากภาษาเพิ่นเพิ่นเบาเมื่อตึบเลยเขตะววงงอกอยู่เป็นอะไรสีไม่ได้ใ ที่เฮาชื่อเอาอ๋อที่ปอตนไปแทบเจ้าให้ปอตนชื่อนั่นตั้งหากบ่ด่อเืออ๋อหนเงินหนทองนะบ่ยังไงเนาะโอยแม่นล่ะคือนทุกคน่เฮาก็บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ได้ใส่บางคนก็เห็นใส่ก็มีกเปียกไปงมเอาดนี่งมงมองหินอยู่ทั้งๆบ่มีบ่ีแต่บ่เอา คือใคหินยูผูบเอาเอาจะยู่นำบอบอกว่าเอายูำเ้อหินเอาก็เอายูดอ่ะอมัรู้เ่าพอถึงโค้งเาจเห็นดิเอาแม่มีนั่นนีบอกกรไดเขาไปเห็ดนั่นนเลยคนซื้อเนาอบ่เฮ็ด เอาอยู่น้ำด้อเอาอยู่น้ำเชเหาก็เอายูน้ำเชบวได้บอกว่าเอาเอายูฟูล่ะเมนบอกตุเมนบอกเห็ดเมือนนี่เมนบอกเมนในบัวสกอตอีกเห็ดหินเงินหินทอง พี่น้องไเนาะเออเผื่อแล้วห้าไปเ้ไปืไหรนะไปไมือข้อขนบ่อคึกคักเลยพี่น้องไงขึ้นันกิซานน้องไ่บาตำนานคนคึกคักคึกคักเนาะินกุย่าพี่น้องเลยแดดีด้วยแท้คนซีเพียงนะ

ปซะพี đó, ่น um ้องเอ้ยว่าส um ิไปหลายเทื่อแล้วเนาะบ่ได้ไปอยู่เดี๋ยวแรงๆเฮาไปประมาณนี้เด้อแรงก็สิไปมาเบิ่งอ่าไปได้น้องไสเด้อโอยเอ้ยไปแล้วไปแล้วสบายดีอ่าเอาโอเคสพี่น้องเอ้ยมีแต่บ่ยาวก็สิได้ขอจบคลิปคลิปียค่นีก่อนเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเอ้ยอี่มีฮงบ่ททุก่านเนาะไได้กุมไข่บ่มีปจลไปทั้งปวงเนาะบ่กิจกงานยังก็ขอให้รับเดืนตลดปีตลอไปเนาะ แต่เบิ่งบรรยากาศอป่นเนาะ่นลองวัยสิเป็นอะไรเนาะไปแล้วพป่น้องเอ้ยสบายดี